เข้ารอบแล้วครับ นี่ภูสิทธิ์ ครบ3นะฮะ เบอร์ดี้หลุมสุดท้ายครับ เสร็จ เบอร์ดี้ป่ะ แหม ฮ่าฮ่า ฮ่า ครับ
น่ะ
นี่ เรียบร้อย
36.4
เป็นโควิด
บ้า
เอ้าไม่เป็นเหรออ๋อโอเค อันนี้โต๊ะลงทะเบียนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอ๋อนี่เป็น pairing ดู tee time ได้เลยนะครับไหนดูซิ โปรเจกต์กับโปรภูสิทธิ์อยู่ไหน นี่โปรเจกต์อยู่นี่ เมื่อวานตี3 under นะครับภูสิทธิ์อยู่นี่ครับ ภูสิทธิ์ซับประไมนะครับ มีคนผู้นำมีพัชระ พานุพลแล้วก็คิมลีโอนะครับ เรามาดู คลับเฮาส์นะครับ หมวกน่ารัก หมวกลากูน่ากอล์ฟภูเก็ตนะครับโอ้ลายสวยครับ มาดูเสื้อผ้ามากมายนะครับ นี่ tie-in หน่อย สิงเลยดีไหมเนี่ยเบียร์สิงเลยดีไหม หรือว่าจะเป็นเลมอนโซดาก่อนนี่นะครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทสิงห์นะครับนี่เลมอนโซดา อร่อยมากครับมีทั้งรสมะนาวนะครับแล้วก็ส้มยูสุนะครับนี่ไป นี่นะครับอันนี้เป็น lounge ของ player นะครับนี่เลาส์ มีถ่ายทอดสดอยู่นะครับ นี่ เรียบร้อย นะครับ หลุม18นะครับวันนี้เป็นวันการแข่งขันวันสุดท้ายนะลมแรงนิดนึงนะครับ นี่ scoreboard นะครับมาอัปเดตสกอร์นิดนึงนะครับ นี่โปรมะพร้าวนะครับที่มาเปิดถุงกับเรานะฮะนำเป็นผู้นำอยู่นะครับที่11 under par นะฮะ โอ้โหกำลัง เมามันมากครับตอนนี้ นี่ดูสกอร์ โอ้โหมี eagle หลุม3ด้วย อะไรจะขนาดนั้นโอ้โห ผมมีสวัสดิ์ก็มานะครับ สุดยอด แบบนี้ก็ออกซ้อมกับพรมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมาย ไหนภูสิทธิ์อยู่ไหนนะภูสิทธิ์อยู่ฝั่งนี้ ภูสิทธิ์นี่สัตยาบวก1นะครับจบแล้วนะฮะ ภูสิทธิ์นะครับเพิ่งโบกี้มาบวก2ครับ เหลืออีก2หลุมนะโอ้โหลมกำลังแรงเลยนะตอนนี้ ลมกำลังแรงครับ นี่ก็จะเป็นบอร์ดนะฮะ นี่ prize money อยู่นี่นะครับ เงินรางวัลรวมของแมตช์นี้นะครับเป็น US ดอลลาร์นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกรายละเอียดของ ทัวร์นาเมนต์นะที่นักกอล์ฟทุกคนต้องอ่านนะครับตรงนี้ สำคัญมากนะครับ พามาเจอ physio หน่อยครับ น้องป่านนะฮะ ก็ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เวลา นักกีฬาจะมาเตรียมตัว
เตรียมตัว
นะฮะนี่ นี่มี2เตียงพับไป1ละ พี่มุกสวัสดีครับ เก็บรายละเอียดหน่อย นี่ก็เป็น physio
เป็นสถานที่ที่ซ่อม
ระดับประเทศอีกหนึ่งคนนะครับนี่พี่มุกครับ ดูแลนักกอล์ฟหลายๆคนนะฮะ
สถานที่ไว้ซ่อมเจ็ตซับ
ฮะอะไรนะ
สถานที่เอาไว้ซ่อมเจ็ตซับซ่อมโปรเจกต์
ซ่อมโปรเจกต์ใช่ไหม
ซ่อมโปรเจกต์
อายุ38ละเพิ่งผ่านวันเกิดไปเมื่อวันที่16พฤศจิกา
ก็จะพังพังผุๆ
พังๆผุๆหน่อย โอเคครับ
ซ่อมได้ซ่อมได้
ซ่อมได้นะ
ภาพนิ่ง
นี่นะครับ ก็คือให้ อยู่ใกล้ๆกันนะฮะอยู่ใกล้ๆกันไว้แล้วก็ ใส่แมสนะครับล้างมือ อันนี้ก็เช็คอุณหภูมินะครับ นี่นะครับนักพากย์ อันดับหนึ่งในใจของโปรเจกต์นะครับ
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งนะครับ
โปรเจกต์ เอาไปออก Jetsup เหรอครับผม
ใช่ครับ
โอ้ครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ครับผม
วันนี้มา Asian tour Laguna
ลากูน่าครับ
แชมเปี้ยนชิพนะครับ Laguna Phuket แชมเปี้ยนชิพสุดท้าย
ใช่
เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสที่นักกอล์ฟไทยจะเป็นแชมป์นะโปรเจกต์ว่างั้นป่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่บน leaderboard หลายคนนะ
ครับ
ผู้นำก็เป็น พานุพลพิทยารัตน์อยู่นะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าตอนที่เราแข่งขันรายการนี้
ครับ
ที่ ลากูน่าตอนที่เป็นสิงห์ลากูน่าภูเก็ตโอเพ่นเนี่ยลมมันไม่แรงเลย
โอ้โหวันนี้
นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมาเจอสนามนี้
เปิดพัดลมเบอร์ 4เลยอะวันนี้
ผมว่าเบอร์ 5แล้วก็กรีน10
เบอร์ 5เลยนะฮะ
ฟุต 6 นิ้วโดย stimpmeter เร็วมาก
เร็วครับ เร็วเร็ว
ก็ ผมว่าดูแล้วเนี่ย พอเจอแบบนี้มันเป็นสิ่งที่หายากอย่างหนึ่งก็คือบ้านเราในสนามกอล์ฟลมแรงมีน้อยเพราะฉะนั้นจะเป็นโอกาสที่นักกอล์ฟเราได้พัฒนาเวลาไปเล่นยุโรปอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
จะได้คุ้นเคย
ครับผม
ครับ
โอเคครับ
ก็ ฝาก Golfjetsup ไปด้วยครับผมเป็น FC คนหนึ่งครับผม
ได้ครับพี่หนึ่ง เป็น FC พี่หนึ่งเหมือนกันครับครับผมครับครับผม
ครับผมได้ครับขอบคุณครับ
กลับแล้วนะครับ ครับเจอกันใหม่แมตช์หน้าครับ อะไรนะกด dislike เหรอ อ๋อกดไลค์ใช่ไหมอ๋อโอเคครับขอบคุณครับครับผม
Six times a runner-up. Now you're an Asian Tour winner. How does that feel?
Oh, I feel very happy and very excited for this win, waiting about 6 years in the Asian Tour, and then right now is my time, and then feel great and very happy.
It's been tough conditions all week. Today the wind was blowing really hard. How tough was it out there just to play good golf, let alone try and win a tournament?
Yeah, today quite difficult because top wind. I never played this wind in Thailand before, and then today very top who can make score and then keep the score. Today is very well.
Very close with you and Coconut all the way, and then you three putt 17. So what were you thinking over that last putt on 18?
Last part is my last chance for 18 hole, but if I miss, I have playoff hole, but I try to good roll because I practice that place before already when I like coming, when I quarantine, and then yeah, I get it. I'm very happy.
So you knew that putt.
Yeah.
Now, many of us believe you're a top 20 player in the world. You've got that ability. Do you believe it yourself?
I believe myself, but I don't think so long. I just think the way what I do now and then just play my best.
Well, I think it's the first of very many wins for you. Congratulations. Well played.
Thank you so much ครับ ขอบคุณครับ